สวัสดีค่ะ เมเมอาทิตาพรฤทธิรงค์ค่ะ เพราะว่าตอนอยู่เกรด 9 มีเม3เมในห้องค่ะ ก็เลยเรียกชื่อเมแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรแรกของนามสกุลของเมเป็นฤทธิรงค์ก็เลยกลายเป็น MAEAR ค่ะ แรง ก็บอกตรงนี้เลยนะคะว่าเมย์ไม่ได้เป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่ขาดความมั่นใจซะด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเป็นคนมั่นใจเนี่ยจะตื่นมาออกจากบ้านทางหน้าอย่างนั้นเลยก็ได้ แต่ว่านี่แบบ ตื่นมาใช้เวลาตั้งนานแต่งหน้าทำผม ดูสิคะว่ามันต้องพยายามขนาดไหน คือแบบว่าค่อนข้างจะดิ้นรนกับการทำให้ตัวเองดูดีขึ้น เพราะว่า เราก็ไม่ใช่คนที่น่ารักหุ่นดีอะไร
น่ารักหุ่นดีอะไร
นะคะ ก็ พยายามหาส่วนที่มา เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบทดแทนหรือ เบี่ยงเบนความสนใจจากข้อเสียของเรา เรียกอย่างนั้นดีกว่า ก็ไม่ได้ว่าหลอกตัวเองหรืออะไร แต่ก็พยายามหาความสุขค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เพอร์เฟกต์หรือว่าไม่ได้มีสิ่งที่เราอยากจะมี แต่เราก็สามารถหาสิ่งที่ มันทำให้เรามีความสุขได้ โดยที่เราไม่ต้องเกิดมาเพอร์เฟกต์ค่ะ คือเมย์เป็นคนที่นอนดึกมากค่ะ ก็คือใช้ชีวิตแบบ นอนกลางวันตื่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งตอนกลางคืนถ้าเราไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือไม่ได้แบบ hang out กับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหม นอกจากเล่นคอมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนที่ขี้เบื่อ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วชอบการแต่งหน้าถ่ายรูปอยู่แล้ว ก็เลยทำสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนนอน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม ก็อารมณ์เหมือนคนที่ชอบเล่นคอม แล้วก็เล่นคอมตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็คงคล้ายๆกันมั้ง <laughs> ก็ค่ะ ก็มันก็บางทีมันก็เป็นการที่แบบ เราลืมตัวเองไปได้สักพักการที่แต่งหน้าสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปแบบ เป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นไง มันก็เลย มันออกมาก็ไม่เหมือนตัวจริงไง ก็มีความสุขไง ชัดไหม ตอนนี้นะคะก็ จะ 20 แล้ว ก็วันที่ 28 เมษาก็จะอายุครบ 20 แล้ว เข้าเลข 2 สู้ตายค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ปีที่ 2 Major Computer Animation ค่ะ ออกจากโรงเรียนไทยตอนม.3 แล้วก็เข้านานาชาติก็แต่งหน้าได้ใช่ไหม มันก็เริ่มแต่งหน้าตอนนั้นก็คงประมาณ 15-16 พูดไปมันอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่าเมย์เป็นคนที่ทารุณกับผิวหน้ามาก คือเป็นคนที่ไม่ชอบทาครีม ไม่ชอบ อะไรเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ทา sunblock ไม่ทาครีม ไม่ทาอะไรทั้งสิ้น ไม่ทาบำรุง นานๆทีจะแบบว่าลุกขึ้นมาทา eye cream หรือทาแบบเซรั่มอะไรบ้าง แต่นานมาก นานๆทีจริงๆ หลังแบบ ใช้พวก remover ก็ ล้างแค่น้ำเปล่า ไม่ใช้โฟมล้างหน้า เพราะว่า ตอนเด็กๆรู้สึกว่าใช้แล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรอะสำหรับเมย์นะ ผิวหน้าคงทนทานในระดับหนึ่งก็ สังเกตได้ มันก็ work นะ น้ำเปล่า <laughs> ค่ะ แต่ว่าบางคนที่ หน้าไม่ได้ทนทานด้านแบบเมย์ก็ อย่าเสี่ยงค่ะ มันอาจจะไม่คุ้มนะจ๊ะ ไม่เคยค่ะ <laughs> ก็ไม่เคยไป แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองดูเหมือนกัน ถ้าได้ส่วนลดอะไรเงี้ย อาจจะแบบไปลองทำดูขำๆ <laughs> เมย์ไม่ใช่แฟนบิวค่ะ เมย์ไม่ใช่แฟนเขื่อน เมย์ไม่ใช่ แฟนใครเลย เมย์เป็นโสด โสดมานานแล้วด้วย โสดมา 3 ปี มัน <gasps> เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เมย์ก็อยากจะมีแฟนก่อน 2012 โลกแตกอะไรอย่างเงี้ย ไปไกลละ ค่ะ โสดค่ะ เพราะว่า เป็นคนขี้เหงามาก แล้วก็คิดว่า เราควรหาอะไรทำแก้เบื่อ แก้เซ็ง เพราะเป็นคนขี้เบื่อด้วย แล้วก็คิดว่า การที่เรามาแชร์เรื่องราว หรือสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราชอบ ให้กับคนอื่นได้รับรู้ ก็เป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าตื่นเต้นมั้ง ก็แบบการที่แบบ รู้ความคิดเห็นของคนที่แบบไม่ใช่แค่เพื่อนเราหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย มันก็บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นดี <laughs> แบบ ฟังดูโรคจิตเนาะ ไม่ <laughs> เข้าใจป้าแบบ
มันเหมือนแบบว่าเราทำอะไรไปแล้วพอได้ feedback กลับมารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำอีกจังเลยหรือแบบอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเป็นใครแต่ว่าเออก็ดีก็ดีนะ
บอกไม่ถูกอะ มีกล้องอะไรบ้าง ก็มีหลายกล้องค่ะ
เรียนกล้องแบบโพลารอยด์กล้องวิดีโอ มีกล้องปองแปงแบบถ่ายแล้วทิ้งมีทุกอย่าง
แต่ว่า ที่ใช้ประจำก็มี Canon G10 แล้วก็ Canon D550 ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบสัตว์หลายประเภทมากก็คือแบบ
จริงๆชอบอยากเลี้ยงหลายอย่างมากตอนนี้ก็คืออยากเลี้ยงลิงมาโมเสสอยากเลี้ยงซาลาแมนเดอร์ อยากเลี้ยงนกฮูกอยากเลี้ยง jellyfish แต่ว่าอยากเลี้ยง ferret ด้วยแต่ว่าที่บ้านไม่ให้เพราะว่ามันดูเกินกำลังจะดูแล
ตอนนี้ก็เลยได้แต่เลี้ยงสัตว์บ้านๆ เช่นน้องหมาเลี้ยงน้องหมา4ตัวชื่อบิกกี้ลาเต้แอร์เมสแล้วก็ชิบิแล้วก็เลี้ยงกระต่าย2ตัวชื่อคาเมลกับคัสตาร์ดแล้วก็ เลี้ยง sugar glider ชื่อโทโจ ก็คอนแทคเลนส์ของเมย์เป็นสีเทาสเตลล่านะคะ แล้วก็สีผมเมย์ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรและยี่ห้ออะไรหรือเบอร์อะไร ก็ถ้าใครอยากจะทำหรือใครอยากจะรู้รายละเอียดก็ไปถามได้ที่ร้านไอซ์สยามสแควร์ติดกับไอซ์มอนเตอร์นะคะ บอกว่า มาถามเรื่องสีผมของเมย์ผมบลอนๆอะไรสักอย่างก็ เขาก็น่าจะจำได้ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่อยากจะทำสีนี้ก็ต้องทนเจ็บทนทรมาน
กับการกัดสีผมอย่างสุดทารุณเพราะว่าตอนที่เมย์ทำครั้งล่าสุดเมย์กัดไปเพิ่มอีก2รอบซึ่งก่อนหน้านี้เมย์กัดไปประมาณ5รอบแล้วเพราะว่าเมย์ย้อมสีดำมาแล้วก็ตอนที่ลงสีเมย์นั่งร้องไห้ในร้าน มันทรมานมากจริงๆ
แต่ก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็โอเคค่ะ การพูดคุยกับเมย์เพื่อนๆทำได้หลายช่องทางมากค่ะ ง่ายๆก็เข้าไปในบล็อกของเมย์นะคะ เข้าไปคอมเมนต์หรือว่าทิ้งข้อความไว้ในชาวบล็อกก็ได้ ยังไงเมย์ก็เข้าไปเช็คบล็อกบ่อยมากๆอยู่แล้ว หรือว่าใครที่อยากจะเข้าไปพูดคุยกันทาง Twitter ก็ ms_maear นะคะ จะคอมเมนต์ไว้ในวิดีโอนี้ก็ได้ เมย์จะเข้ามาเช็คแล้วก็เข้ามาตอบเป็นระยะระยะค่ะ เท่านี้ก็น่าจะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วนะคะ ก็ใครที่อยากจะติดต่อกันก็บอกช่องทางการติดต่อสื่อสารไปแล้วเนาะ ก็อย่าห่างหายกันไป ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาชมบล็อก ก็ตอนนี้วิว 30,000 แล้ว เย้ ก็ไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ <laughs> ซึ้งน้ำตาไหล ยังไงก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ จะพยายามขยันอัพ how to review blah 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 ให้เพื่อนดู ก็ ขอบคุณมากค่ะ รักทุกคนที่สุด บาย